ค่ะค่ะ
คุณครูคุณครูของครูของของอุ๋งอิงนะ
คุณครู ฮะ
คุณครูอุ๋งอิง
โอ้เหรอเอ้
อ่า
ย
ดูดูอุ๋งอิงไหม
เอาอุ้งอิงก็ค่ะอุ้งอิงก็อุ้งอิงที่ร้องเพลงใช่ไหม
อ่
ใช่
เอ
า
อน่ารักอุ้งอิงจูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถามนี่นี่เอฟ
ครับ นั่นแน่นั่นแน่
ซีหมอลำ
อ๋อได้
อันนี้เอฟ
เจอ เอฟ ซี น้องอิงแล้ว
ใช่ เอฟ ซี อุ๋งอิงน่ารักมันเป็นเด็กแบบว่า
พอดีเลยเนี่ย
พูดอะไรบ้าน
อืม
ค่ะ
ๆโอ้เหรอ
เป็นเด็กบ้านๆใช่ค่ะ
เป็นเด็กบ้านๆน่ารักเนาะ
เด็กบ้านๆ
ซื่อๆปลูกบ้านให้แม่หลายล้านแล้ว
ป่าซื่อๆ พูด
อันนี้นะคะกับกระเบื้องที่เฮาสิมาปูนะคะก็คือทางหม่องนี้เลยนะคะหม่องพื้นขึ้นศาลา
พูดกระเบื้อง
ตรงนี้นะคะที่จะปูแล้วก็บันได ทั้งสองฝั่งเป็นสิปูเป็นกระเบื้องเบิดเลยนะคะ เรียกว่าบันไดไปสู่
สะพานบุญ
สะพานบุญบันไดไปสู่สวรรค์ <laughs> นี่ค่ะ จะนี่เห็นมาฝั่งซ้ายแล้วทั้งฝั่งขวา เอ่อเป็นวัดที่น่าจะกำลังพัฒนานะคะเพิ่งกำลังสิ
นี่เพิ่งเพิ่งสร้างอันนี้เสร็จ
เพิ่ง อันนี้กับ
เพิ่งสร้างอะไรนะ
ศาลา
ไอ้เพดานดาดฟ้า
กำลังอันนี้ก็กำลังสร้างแล้วนะคะ
แต่ขามันมัน ผุพัง มันรั่วเขาเพิ่งสร้างสร้าง
เพิ่นก็
กำลังบูรณะ
สิพาไปเบิ่ง อ่า
กฐิน
กุฏิเนาะกุฏิเพราะว่าเดือนพฤศจิกาทางวัดเพิ่นสิเฮ็ดกฐินนะคะ ถ้าพ่อๆแม่ๆสนใจอยากบริจาคหรืออยากร่วมบูรณะนะคะก็สามารถเข้ามาที่วัดได้เลยเนาะวัดเกาะไม้แดง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ บริเวณวัด
เขาเหล็กบัญชีที่ตามไปได้ เดี๋ยวบัญชีทางวัดจะมีผู้สนใจ
หรือถ้าสนใจได้ว่าจะขอเลขบัญชีทางวัดไว้นะคะแล้วก็สิลง
กองเอากฐินกองละ
แล้วก็สิแปะไว้ให้เนาะ
กฐินกองละสองพัน
กฐินวันที่ยี่สิบสอง
ห้าร้อย หกสิบหกบาทปีพศ
อ่ะแม่ อ่ะ สองพันห้าร้อยเท่าไหร่นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกบาท
หกสิบหกบาทก็อ๋อเป็นปีพศ
เอาเอาปีพศค่ะ
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลย
เพิ่นจะ เพิ่นจะหางบสร้าง อ่าฐานปฏิบัติธรรม
เพิ่นจะยกระดับ
เป็นกุฏิค่ะ
เป็น ประจำจังหวัดเลยนะคะ
ก็ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้ก็คือเป็นศูนย์
ศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด
ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดศูนย์เพิ่มเติมบูรณะเพิ่มเติมอันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่เบิดเลยเนาะเฮ็ดขึ้นมาใหม่เบิดเลยค่ะบริเวณวัด เพิ่นก็สิพาไปเบิ่งกุฏินะคะเจ้าอาวาสสิพาไปเบิ่งกุฏิ
กุฏิที่จะสร้าง
กุฏิที่สิสร้าง ขึ้นมาใหม่
ค่ะ เดี๋ยวขอเลขบัญชีของทางวัดด้วยนะคะกำลังประชาสัมพันธ์
ทางวัด <laughs>
เผื่อมี ญาติโยมเขาต้องการจะเป็นสมาชิกเออจะเป็น อะไร
จิตศรัทธาบริจาคร่วมจิตศรัทธา
เออจิตศรัทธาบริจาคทำบุญด้วย ค่ะ มีแฟนคลับเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อดีเลย ให้ติดตามเพจวัดด้วยนะพอดีเพิ่งทำไม่นานหรอก
เพจวัด ค่ะ
ค่ะ
เพจวัดนะคะ Facebook แฟนเพจ
วัดเกาะไม้แดงแต่ว่าตอนนี้มันมี
เกาะไม้แดง
หลายหลายวัดเกาะไม้แดงแต่ว่าวัดเกาะไม้แดงที่ที่ที่วัดที่ไม่ใช้อ่า
พนมสารคาม
พนมสารคามใช่ไหม
ใช่
ที่พนมสารคามฉะเชิงเทรานะคะ
ถ้าใครอยากมาดูสถานที่มาเลยนะคะ ร่มรื่นค่ะ น่าอยู่ กำลังบูรณะค่ะ
เก่า
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้คือกุฏิเก่านะคะ
เริ่มแรกรุ่นรุ่นบุกเบิก ตอนนี้ผุพังแล้ว ก็เลยเลือกเอาว่าเราจะเอาอันนี้หรือจะเอาอันนู้น
อืม อืม อ๋อก็คือบูรณะเพิ่ม
ถ้าจะบูรณะนี้ตรงนู้นก็
บูรณะเพิ่มเติม
ยังไงก็เลย
อ๋ออันนั้นก็สร้างไว้แล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จ
อ๋อ กุฏิจะทำเป็น จะเป็น เป็นห้อง เป็นห้องติดกัน แต่เป็นห้องใครห้องเรานะคะ
อ๋อ
เจ้าอาวาสองค์เดิมท่านสร้างไว้แล้วแล้วก็เลยมาสานงานต่อ
อืม
อันนี้สร้างไว้แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะมา
เจ้าเจ้า
จะมาสร้างต่อเพิ่มเติมนะคะ
เจ้าอาวาสองค์เดิมนะคะเพิ่นได้เฮ็ดไว้แล้ว
แต่ไม่เสร็จ
แต่เพิ่นเฮ็ดแล้ว ค่ะ ก็สิ บูรณะตัวนี้ใหม่เนาะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือหลังที่เพิ่น กุฏิที่อยู่ก่อน
ไข่ไก่ เห็นนะ
ค่ะ
เอาไข่นกหรือเปล่า
ไข่
นี่ นี่ มี มีสองกรณี
กฐิน ที่จะบูรณะตรงนี้
อ่า อ๋อ มีทาง มีทาง
ข้างหลัง
ผ่านด้วย
นี่ก็คือทางบ้านเข้าบ้านเขาได้
อ๋อแต่ว่ายังไม่มีรั้ว
เลย ทาง
เดี๋ยวก็ทำรั้วอีก
ยังไม่มีรั้วที่วัดยังไม่มีรั้ว
ทำตัวนี้
วันนั้นหาท่านเจ้าคุณท่านก็บอกเหมือนกัน ให้ญาติโยมทำกำแพงเลย
มี
อืม
กำแพงเพราะอะไรเพราะว่า อันเนี้ยมันเปลืองเนื้อที่แล้วท่านก็ให้คำแนะนำมา
ถ้า ถ้าทำกำแพงเนี่ยก็ ก็
แล้วก็ทำ
บริจาคเป็นช่องเป็นช่องเลย
ช่องเป็นช่องเลยใช่
ประเมินเลยว่าค่าช่างเท่าไหร่ ค่าอุปกรณ์เท่าไหร่ก็บวกไป ใครจะเอากี่ช่องกี่ช่องเนี่ยค่ะ แป๊บเดียวก็ ก็เสร็จ ถ้า ถ้าบริจาคเงินมันไม่เสร็จนะ ถ้าบริจาคมัน แบบว่าไม่ หมายความว่าถ้าเราไม่ระบุเขาจะมีชื่อเขาด้วยไง แล้วก็เขียนชื่อช่องนี้ของใครของใครเงี้ย มีชื่อติดให้เขา บริจาค
นี่เนาะนี่ก็คือเดี๋ยวทำเป็นห้องข้างบนเป็นห้องปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ต้องรักษาใจไม่งั้นพระเราไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวใจร้อน
ใจเย็นๆ
อาจ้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 าโอ้โห
อะไรลูกหมูแดงยังงอแงน้องยังไม่งอแง
นี่แหละนั่นคือจุดประสงค์หลักของกฐินปีนี้
น้องเก่งเลย ค่ะ
อ่ะ
จุดประสงค์หลักนะคะของกฐินปีนี้เนาะกองละ
ไปอุ้มอีกแล้ว สาว
สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาทนะคะ
กองกองละ
เป็นกองเนาะ ก็คือบูรณะ
จริงๆที่ก็เป็นคน
กุฏิ
ดีผมในกรุงเทพครับแต่ว่าบุพเพสันนิวาสผมอยู่เขต อุบล ที่มาเกิดที่นี่แล้วก็มาอยู่ยาวเลยหลายคนบอกว่าหน้าตาไม่ได้เป็นคนศรีสะเกษเลยเนาะ เลยมีไอ้สองหน่อนี่เป็นพยานรัก
เจ้าอาวาสเป็นคนศรีสะเกษนะคะบ้านเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเลย
พระพระอาจารย์เจ้าอาวาสค่ะ
อันนี้คือหลังปัจจุบันที่ เป็นกุฏิปัจจุบันนะคะที่
มันใช้ใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะอันนี้คือปัจจุบันนะคะทางพระอาจารย์เพิ่นก็อยู่ข้างบน ข้างล่างก็น่าจะเป็นห้องเก็บของเนาะ แต่ว่าข้างบนยัง อยู่ค่ะ ก็คือมื้อนี้นะคะที่พาแม่มาก็คือมาบริจาค กระเบื้องแล้วก็ปูนกาว บูรณะอ่าเฮ็ดทางขึ้นนะคะปูกระเบื้องทางขึ้นก็คือทางวัดเพิ่นต้องการ
แต่แต่
ปูนกระเบื้อง
ด้านหลังนี่ถึงตรงไหนคะ
แล้วก็ปูนพวกปูนยาแมวพวกหยังจั่งซี้นะคะเพื่อที่สิปูกระเบื้องขึ้นทางศาลาตรงกลางเขาเราเห็นนะคะศาลานี้
เขตวัด อ๋อไม่ใช่ไม่ด้านหลังไม่ใช่ใช่ไหมคะ
แต่ว่า
แต่ด้านหลังต้นไม้ฝั่งไปไม่ใช่ละ
อันนี้คือ งบประมาณ
อืม
ตอนนี้ต้นไม้เราใช่
พอแล้วนะคะครบเรียบร้อยแล้ว
ถ้าขยับอีกต้นไม้ต้นไม้เรา
ต่อไปก็คือที่
ทำไมทำไมเห็นเป็น
พระอาจารย์
เป็น แท่ง เขามาฝากไว้เทศบาล
ต่อไปก็คือที่พาไปเบิ่งมหันก็คือกุฏินะคะ พอดีสิมีกฐินทางวัดสิมีกฐินวันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮ็ดเฮ็ด กฐินเพื่อที่สิไปสร้างไปบูรณะเมื่อกี้ที่เราพาไปเบิ่งก็คือกุฏิของ พระนะคะกุฏิพระที่พักอาศัย กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แต่ว่าเธอเรียนอยู่ที่ โรงเรียนเดียวกับแม่โรงเรียนที่แม่สอนอยู่แต่เล็กๆอยู่ปหกแม่เป็นคนพาเธอเดิน สายประกวด
ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดสนใจหรือว่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยเนาะเพราะว่าวัดแห่งนี้ก็คือเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยเนาะที่แม่เพิ่นก็สิเห็นบอกว่าสิเอาข้าวเหนียวเดี๋ยวลงไปบ้านเนาะไปลงไปที่อุบลแล้วก็สิไปเอาข้าวเหนียวมาบริจาคนะคะ เพราะว่าทางวัดเพิ่นอยากเฮ็ดข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มมัดนะคะเฮ็ดข้าวต้มมัดก็ไปเอาข้าวเหนียวมา ในมื้อที่เฮ็ดกฐินเนาะเนี่ยเพิ่นก็ได้จองกฐินไปกองหนึ่งนะคะสิเฮ็ดบุญนำกัน เป็นน่าจะเราเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปหม่องใดก็สร้างต้องมีเรื่องอุ๋งอิ๋งนะคะตอนได้เว้าน้องเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเจ้าอาวาสกรณีได้พอได้เห็นตัวจริงแม่ครูแล้ว <laughs> โอเคค่ะกับฝากนะคะพอพอแม่แม่ประชาสัมพันธ์ซอยวัดเนาะเดี๋ยวเอื้องสิแนบบัญชีนะคะ บัญชีของทางวัดถ้าอยากบริจาคค่ะ อยากร่วมบริจาคตามจิตศรัทธานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังคาพังทรุดโทรมคือไม่มีการบูรณะซ่อมแซม เรื่องมันมาแดงตอนเงินกฐินงานกฐินพระราชทาน
ค่ะ
ทำให้ก็มีการตรวจสอบ มันก็เขาชี้แจงไม่ได้ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
แค่นั้นแหละพอเปลี่ยนแปลงปุ๊บเจ้าอาวาสก็โดนให้ไปอยู่วัดอื่น
อ๋อเจ้าอาวาสคนเก่า
อ่าเจ้าอาวาสนี่ก็กำลัง
มา
คือพอมาปุ๊บมันมีความเปลี่ยนแปลงเห็นเยอะชาวบ้านก็เลยศรัทธาก็เลยมาร่วมกันทำไปนี่ศาลานี่หมดไปเกือบสองล้านบูรณะนะตรงนั้นหมดไปสองแสนห้า
อืม
เมนนะตอนแรกเผาไม่ได้เลย
อ๋อ
ซ่อมแซมหลังคาทรุดไอ้เครื่องเผาเตาเผาก็พัง
อืม
เฉพาะเตาเผาก็สองแสนแล้วมั้งไม่แสนกว่าบาท แล้วก็มีการทำสีทาสีใหม่หมดครับบูรณะใหม่ศาลานี้ก็ได้บูรณะใหม่นั่นนะศาลาคู่เมนก็ตอนแรกก็หลังคาพัง
อืม
หลังคาพังย้อยลงมาแล้วมาทำใหม่
คือบูรณะใหม่หมดเลย
แสดงว่าเงินเข้าวัดก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย ไม่ได้เอามาบูรณะปฏิสังขรณ์วัด
เราก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นหรอกแต่ว่ามันเห็นอยู่ไง ว่าภาพมันเห็นแบบนั้นว่ามันมีเงินเข้ามาก็ มันไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไงอาจจะอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่สมกับเงินที่เขา
มันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
อย่างอย่างทุกวันนี้ที่ทำกันอยู่ยังไม่มีกรรมการวัดยังไม่มีอะไรนะ คือมีแต่คนที่อย่างเงี้ยมี
อืม ค่ะ
อยากจะทำให้ดีขึ้นเนี่ยมาช่วยกันคนนั้นก็เข้ามาคนนี้ก็มามาด้วยใจยังไม่มีตำแหน่งอะไรฉะนั้นการทำงานทุกวันนี้ก็ยัง
อืม อืม
ก็ยังไม่เป็นรูปแบบเท่าไหร่
ค่ะ
การเรียกประชุมแต่ละครั้งจะใช้คำว่า เชิญกรรมการวัดเข้าประชุมก็ยังไม่มีตำแหน่งก็เลยยังไม่
อืม
ใครจะมาก็มาคนที่อยากทำงานคนอยากคนที่อยากเห็นวัด
มีจิตศรัทธาอะไรอย่างงี้
พัฒนา คนที่อยากเห็นวัดพัฒนาไปข้างหน้าก็มามาด้วยใจกัน
อืมทำอันนู้นดีไหมอันนี้ดีไหมไอ้นั่นใส่ตรงนี้อะไรอย่างงี้ก่อนอืม
ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นทำดีไหมอันนี้จะแก้ไขดีไหมก็คุยกันเองในในกลุ่มของชาวบ้านที่เขาอยากจะ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะว่าเหมือนชาวบ้านเขาก็มาทำบุญเขาก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยอันนี้จำเป็นมากกว่าทำอันนี้ก่อนอันนี้จำเป็นก่อนทำอันนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ให้วัดเดินหน้า ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ค่อยมาทำอันนี้ไล่ตามลำดับ
อย่างผมจริงๆนะเหมือนตกกระไดพลอยโจรจริงๆผมไม่เคย
อืม อืม
ไม่ค่อยจะได้เข้าวัดหรอกแต่ทุกวันนี้ได้เข้าเพราะว่า
ค่ะ
มีชาวบ้านเขามาบอกว่ามันมีความขัดแย้งในวัด
อืม
อยากให้เรามาช่วยดูหน่อย
อืม อืม
เออเราก็เป็นเจ้าที่ของรัฐเราก็ให้เข้ามาดูช่วยเขาทีแรกก็มามาด้วยความที่ว่า
อืม ค่ะ
กลัวเขาจะมีปัญหากันมีเรื่องกันแต่พอมาแล้วมันก็
อืม ค่ะ ไปทำมาก็ได้มาเป็นไอ้นี่เลยค่ะอืม
มันก็เลยตกกระไดพลอยโจรผมก็เป็นตัวจักรอยู่ในนี้พอสมควรนะผมก็ได้มาช่วยกันทำ
ค่ะอืม
ทาสีทาอะไรเงี้ยทำมาช่วยกันทำเองที่ไม่ได้จ้างคนนะ
ค่ะ ค่ะอืม
เนี่ยทาสีศาลาเนี่ยทั้งหลังเลย
อือหือ
ตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง
ดีค่ะได้บุญเยอะค่ะ แล้วก็ไอ้นี่ค่ะจิตใจเราก็สงบด้วยนะเวลาเรามาทำอะไรเงี้ยอิ่มอกอิ่มใจอะไรเงี้ย
ทำกันเยอะ ใช่ใช่ บางทีมาศาลาเขาก็เย็นนะผมมานอน
อืม
มาทาสีทาเหนื่อยก็นอน
อืม
เล่นกันอยู่นี่แหละ อันนี้ก็เขาก็มาทำใหม่
อืม
เดิมทีก็เป็นต้นไม้คุม ก็รื้อกันไป
อืม
เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะ ชาวบ้านที่เขาไม่เคยเข้ามาทำบุญหรือเขาเขาแอนตี้ว่าทำบุญแล้วเงินหายอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เงินไม่ เขาก็กลับเข้ามาทำใช่ใช่ครับ
เขาก็เริ่มกลับเข้ามาเห็นค่ะว่าแบบเออมันมีการเปลี่ยนแปลงนะเงินที่เขาให้มามันเอาไปทำไอ้นี่จริงๆอะไรเงี้ย
มันไม่งั้นไม่เห็นขนาดนี้นะ นี่หมดไปประมาณสองล้าน
อืม
รวมๆ
ค่ะ
แต่ก็มี
ค่อยทำไปทีละนิดทีละหน่อยทีละไอ้นี่
ครับครับ
อืม
แล้วก็รื้อเอาไป ฝังทิ้งศพเนี่ยข้างหลังเนี่ยเอารถแมคโครแมคโครก็ฟรีแมคโครก็คนที่เขามีรถแมคโครก็มาช่วย
ค่ะ อืม อืมก็เอาใช้เป็นที่เก็บนู่นนี่นั่นได้อีกเนาะเวลามีงานมีอะไรแล้วก็เอามาขนจากตรงนี้ไปใช้
ใช่ใช่เก็บของ เนี่ยเขาติดไฟติดอะไรให้แต่ก่อนมันไม่มีไฟ
อืม
เนี่ยมีไฟแล้ว
อ๋อแต่ก่อน
ค่ะก็ดีมันก็
ดูสว่าง
เป็นศาลาไม้แบบนี้นะคะ
สว่างเวลาทำงานตอนกลางคงกลางคืนอะไรเงี้ยอืม
อ่ามันไม่น่ากลัวไง
เข้ามา จริงๆโซนนี้มันก็น่าจะต้องมีห้องนงห้องน้ำเอาไว้เวลาเขาไอ้นี่นะคะตรงนั้นมันเมื่อก่อนมันเป็นอะไร
อ่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เขาได้ทำให้แล้วมี
อ๋อข้างนอกเหรอ
อืม
ถามว่ามันเหมาะไหมอยู่ตรงนั้น ผมก็ว่ามองว่าไม่เหมาะแต่สมัยก่อนเรายังไม่มีอำนาจไม่มี
อ๋อมันก็จะมีคนมาเข้าตรงนี้ได้อ่า
ใช่มันวางแผนไม่ค่อยถูกแล้วห้องน้ำก็
อืม
จริงๆมันมีชายแค่สามห้องหญิงแค่สามห้องแต่มันใหญ่ ห้องมันใหญ่แต่ไม่รู้เขาทำโล่งๆข้างหน้าไว้ทำไม ผมก็ไม่เข้าใจ
อ๋ออาเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมเผื่อให้คนข้างนอกมาแล้วก็
พื้นที่ขนาดนี้น่าจะมีสักหกห้องเอ้ยน่าจะมีสัก อ่าน่าจะได้สักประมาณ อย่างน้อยสิบห้องอะผมว่านะแต่เขาออกแบบ ออกแบบเป็นจั่วอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมนะผมยังถ้าผมมีอำนาจตัดสินใจผมจะทำตรงนี้นะ
อืม
อ่าต่อหลังคาลงไปอย่างนี้ แล้วไหลลงไปโน่นให้มันให้มันขนานกับศาลาไม่ใช่ไปขนานกับถนน
อืม อืม
อ่าพื้นที่มันจะเหลือด้านข้างตรงโน้นใช่ไหมเราจะทำเป็นสวนเป็นอะไรได้ที่แล้วที่จอดรถได้
อ๋อเพิ่นทำเฉียงเป็นไอ้นี่ตามถนน
อืมอืม อ่าใช่ใช่
ใช่ไปตามถนนไงแต่ถ้าเราทำตรงเนี้ย
เป็นเป็นเฉียงตามถนน
ปึ๊บไปอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ก็รับกับตรงนี้ลงมาเลยนะแล้วทำแค่ห้องน้ำห้องน้ำเป็นซอยซอยซอยอย่างเงี้ยเป็นเป็นเขาเรียกอะไรไอ้เฟืองหมาแหงนลงมา
อืม
เป็นโมเดิร์นลงมาอย่างเงี้ยพอแล้วอันนี้ไปทำเป็นจั่วมันใช้งบประมาณเยอะ
แต่อันนี้ห้องน้ำก็ปรับปรุงใหม่เหมือนกัน
อืม แต่อันนี้ห้องน้ำเขาก็
ปรับปรุงใหม่บูรณะใหม่
อืมมีการปรับปรุงกันแต่ว่ามันดูดูดิเนี่ย
อืม อ๋อนี่เป็นห้องอาบน้ำ มันเป็นห้องน้ำ
อย่างเงี้ยมันก็ไม่มี
เพดานก็เรียกว่าอะไร
เพดานอ่าไม่มีเพดานพอไม่มีเพดานปุ๊บมันก็นกอะไรมันก็มา
อืม
จริงๆเราทำตรงเนี้ยทำที่ผมว่ามันไม่ต้องมาทำเป็นจั่วหรอก ทำอย่างเงี้ยสักสิบสิบสองห้องเนาะ
อืม อืม
ทำอย่างเงี้ยยาวๆไปอย่างเงี้ย ทำสักสิบสองห้องแล้วทำฟุตบาทเดินอย่างนี้แล้ว
อืม
หน้าห้องน้ำควรจะมีที่ล้างมือล้างมือข้างหน้าได้
อืมอ่าใช่
อืม
เพราะว่าไอ้นี่ด้วย
ไม่ต้องไปไว้ข้างในแบบนั้น
อืมแล้วมันก็จะแชร์กันระหว่างชายกับหญิงได้เดินออกมาแล้วก็ล้างมือ
ใช่ครับใช่ครับก็แค่เนี้ย
มันก็จะมันก็จะประหยัดพื้นที่ตรงนี้ก็จะ
ทำตรงนี้ก็ได้ที่ล้างมือใช่ไหม
มีพื้นที่เพิ่ม
อ่างล้างมือทำตรงนี้ก็ได้
อืม
อันนี้เดิมที ไม่มีคลองไม่มีร่องน้ำก็มาขุดกันมาเดินท่อใหม่มาขุดกันเดิมทีน้ำจะไหลเข้าไปในโน้นฝนตกทีก็น้ำไหลเข้าไปในโน้น ก็ค่อยๆทำไปมันหลายอย่าง
อืมค่อยๆทำทีละ
อันนี้คือศูนย์
โอ้มาลื้อลื้อกันนี่ก็
ศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนะคะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเลยเนาะ
โอ้ย โอ้ย
แต่จริงๆถ้าถ้าตั้งใจให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมห้องน้ำก็น่าจะทำต้องทำแบบดีๆเลยนะ
ตอนนี้เป็นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าศูนย์ปฏิบัติธรรมคนจะเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคือห้องน้ำมันต้องมีเพียงพอสำหรับรับรอง
ใช่
ประมาณข้างบนรวมแล้วเผื่อมันกันแตกอะไรด้วยนะร้อยตารางเมตรทั้งบันไดขึ้นไปเลย
แขก
หืม
เป็นร้อยตารางที่ว่าเก้าสิบแล้วก็เผื่อไว้ไงเผื่อมันแตกมันเสียอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแจ้งเขาก็ได้ว่ามันเป็นประมาณร้อยตาราง
ประมาณ ค่ะร้อยตารางเมตร
เขาจะได้คำนวณถูกว่า
ถ้ามันเหลือไม่เป็นไรนิดหน่อยเราจะได้ไว้เติมตรงไหนก็ได้
แล้วถ้าถ้าเราเหลือไว้ก็จะหาเรื่องทำอีกนะ
เหลือดีกว่าขาด
ค่ะ
อ่า
ถ้ามันไม่เหลือแล้วไม่มีทางเลือกทำนะ
เออ ประมาณร้อยเพราะกระเบื้องอะเผื่อมันแตกมันอะไรนี่ด้วย
เพราะเหมือนกันเราซื้อเออเวลาเราซื้อของมาอ้าวถ้าไม่ทำมันก็จะเสียหายนะเราก็ต้องหาอะไรการทำ
ใช่ใช่ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่สั่งเผื่อมาแตกก็ขายยาก
อืม
กระเบื้องหลังคาแตกเยอะมากเลยเกือบร้อย
สวยอ่ะ
สุดท้าย
ค่ะ
สวยมากเลย
สุดท้ายเลยได้ทำใหม่เลยเนี่ย
ใช่ มันแตกแล้วถ้าเกิดเราไม่สั่งเผื่อมามันก็จะแตก
สีก็สวยอ่ะ
แตกแล้ว แต่ทีนี้พอไปซื้อสีใหม่แล้วมันไม่เหมือนเดิมมันจะเพี้ยนกันนิด